สวัสดีครับสาระพันคลิป มาถึงวงจรไฟสัญญาณ รุ่นใหม่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับคาวาซากิก่อนนะครับ คาวาซากิคาเซ่112นะครับ จะเป็น112ฮิตฮิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับวงจรคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับวงจรไฟเลี้ยวนะครับ เมื่อมันเหมือนกันเดี๋ยวผม เปลี่ยนเป็นวงจร ไฟเบรคนะครับ อันนี้ บางทีสีสายไฟก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับวงจรไฟเลี้ยวคาเซ่ เหมือนกันเหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับ วงจรไฟเลี้ยวของ KR 150 SSE นะครับ เหมือนกัน เห็นไหมครับหลอดไฟสัญญาณก็หลอดเดียวใช้หลอดเดียว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็โชว์หมดนะครับ สีสายไฟก็เหมือนกัน แต่มีขึ้นมาจากแบตเตอรี่นะครับ ขาวแดงนะครับผ่านฟิวเป็นขาวดำ ขาวดำนะครับไม่ใช่ดำขาวนะครับแล้วก็ไปที่ ผ่านแจ็คไปที่สวิตช์กุญแจเป็นสีแดงออกน้ำตาลนะครับ น้ำตาลก็เข้ารีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับรีเลย์ไฟเลี้ยวออกส้มเขียว คาเซ่เห็นไหมครับไม่สีสายอาจจะ เปลี่ยนไม่เหมือน กับคาวา150 KR 150 SSC นะครับ อันนี้คือส้มเขียว เข้าไปที่สวิตช์ไฟเลี้ยวส้มเขียวนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายสีเขียวไฟเลี้ยวขวาสีเทา GR น่าจะเป็นเกรย์สีเทานะครับ แล้วหลอดไฟสัญญาณก็ต่อเหมือนกัน ไม่มีอะไรนะครับ กราว ดำเหลืองนะครับ ทีนี้ วงจรมันเหมือนกันไม่ว่าค่ายไหนนะครับวงจรไฟเลี้ยวนี่มัน น่าจะเหมือนกันหมดผิดแค่สีสายไฟนะครับ ถ้าเราจำสีสายได้การ ตรวจเช็คก็จะง่ายนะครับ สีมันไปโผล่ ท้ายรถหน้ารถนะครับไฟเลี้ยว มันมุดไปไหนนะครับถอดออกมา เลี้ยวขวาสีเขียวเลี้ยวซ้ายสีเทาอย่างนี้นะเราก็รู้แล้วนะครับว่า สายอื่นเราไม่ต้องไปยุ่งนะครับถ้าหากก็ไล่เป็นวงจรวงจรไปนะครับการไล่ไฟนะครับ มาดู วงจรไฟเบรคนะครับก็เหมือนกันอีกแหละนะครับเหมือนกันเกือบทุกค่ายนะครับ ผิดแค่สีสายไฟก็ยกเอาคาเซ่ ขึ้นมาก็แล้วกันนะครับ วงจร เดี๋ยวอธิบายวงจรเป็นยังไงนะครับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ลงกราวดำเหลืองนะครับ ก็ออกมาเป็น ขาวแดงนะครับ ผ่านฟิว 15 แอมป์ก็เป็นขาวดำ ผ่านแจ็คเฉยๆเป็นขาวนะครับ เขาว่าเขาผ่านแจ็คผ่านอะไรเปลี่ยนสีไปเรื่อยเลยนะครับ ผ่านแจ็คตัวใหญ่ตัวนี้แจ็คสวิตช์กุญแจมันมีหลายเส้นนะครับแต่นี่โชว์เส้นเดียว ให้เราเข้าใจง่ายนะครับ จากแดง ผ่านแจ็คจากขาวกลายเป็นแดงนะครับเข้าไป on off นะครับ เมื่อเปิดกุญแจ on ออกเป็นน้ำตาลนะครับเป็น main น้ำตาลผ่านแจ็คก็เป็นน้ำตาลอยู่นะครับ น้ำตาล ก็จะต่อไปที่สวิตช์เบรกนะครับสวิตช์ stop เบรกเขาเรียกสวิตช์ stop เบรกนะครับ สวิตช์ stop เบรกหน้า stop เบรกหลังนะครับ ลักษณะการต่อก็คือเอาไฟเข้าไปจ่อไว้เลยเห็นไหมครับก็คือต่อขนานนะครับจ่อสองเส้นนี้นะครับBK ทำไมสีสายเปลี่ยนนะครับตัวนี้ BK ผ่านแจ็คเป็นบางทีสวิตช์มันมีปัญหาก็คือว่า ผ่านหลายมือนะครับก็ใส่ของเทียมมั่งอะไรมั่งสีสายเราก็ดูที่ต้นสายนะครับอย่าไปดูที่ สายของสวิตช์ stop เบรกนะครับ ดูต้นสายมันมาสีอะไรนะครับสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล ตัวนี้ผ่านแจ็ค เบรกหน้าเนี่ยผ่านแจ็คเป็นสีดำ แล้วก็ออกเป็น เขียวเหลืองนะครับ เขียวเหลืองผ่านแจ็คออกมาเป็น BR นี่ BR BL BL BK BL เดี๋ยวนะครับBK นี่ black BL นี่ blue นะครับน่าจะเป็น blue น้ำเงินนะครับจากเขียวเหลืองเป็นน้ำเงิน ส่งต่อไปที่หลอดไฟ เบรกไส้ไฟเบรกหลอดไฟท้ายมี2ไส้นะครับไฟหรี่กับไฟเบรกนะครับ บลูน้ำเงินนะครับผ่านแจ็คเป็นบลูเหมือนเดิม แล้วลงกราวดำเหลืองนะครับครบวงจรนะครับ ต่ออย่างนี้เขาเรียกว่าต่อขนานนะครับสวิตช์ไหนแตะก็ได้นะครับ แตะพร้อมกันก็ได้แตะอันเดียวก็ได้มีค่าเท่ากันนะครับ สมมุติว่าแตะกลางเบรกหน้านะครับ ไฟมันก็จะวิ่งไปนี่นะครับ เข้าไปดำออก เขียวเหลืองนะครับอันนี้เป็นสีสายของสต็อปเบรกสวิตช์นะครับ ผ่านแจ็คเป็นดำ เป็น <coughs> BL เป็น blue เป็นน้ำเงินนะครับ แล้วก็วิ่งตรงไปที่หลอด ผ่านแจ็คเป็น blue เหมือนเดิมลง ground ดำเหลือง ครบวงจรหลอดไฟท้าย ไฟเบรกนะครับติด เมื่อกำเบรกหน้านะครับ เหมือนกันถ้าเบรกละถ้าเบรกหน้าไม่กำไฟก็ไปจ่อเฉยๆนะครับ เหยียบเบรกหลังขับรถใช้เบรกหลังเป็นอย่างเดียวเบรกหน้าใช้ไม่เป็นนะครับ มาตรฐานการขับขี่รถนะครับ มาตรฐานความปลอดภัยของ Honda นะครับ ขออนุญาตเอาขึ้นมากล่าว การใช้เบรกนะครับ ต้องแบ่งเฉลี่ยนะครับ 60 40 60 40 หมายความว่าเบรกหน้าเนี่ยใช้ ถึง 60% นะครับ น้ำหนักของการกำเบรกนะครับ เบรกหลังนี่ 40 นะครับ ถ้า ก็ต้องฝึกนะครับ เบรกหลังอย่างเดียวท้ายปัดล้มนะครับเบรกหน้าอย่างเดียว ล้มเหมือนกันนะครับเจอถนนลื่นนะครับจะเจอปัญหาถ้าเราไม่ฝึกนะครับ อันนี้คือขับขี่ปลอดภัยที่ Honda เขา ให้ข้อมูลมานะครับ เบรกหน้า 60% เบรกหลัง 40% นะครับการใช้เบรกต้องใช้พร้อมกันนะครับต้องฝึกนะครับ หลายคนผมว่าเยอะเลยนะครับใช้แต่เบรกหลัง จนเคยตัวจนเป็นนิสัยฉุกเฉินมานะครับฉุกเฉินมาเบรกหลังอย่างเดียวล้มเลยนะครับ เบรกหน้าอย่างเดียวล้มเลยนะครับ เพราะว่าไม่เคยฝึกนะครับ เป็นนิสัยต้องฝึกเป็นนิสัยนะครับ ต่ออย่างนี้ต่อขนานนะครับ ถึงแม้จะ กำเบรกหน้าแล้วก็ เหยียบเบรกหลัง สวิตช์ติดทั้งสองอันก็ไม่มีผลก็คือไฟก็วิ่งได้สองทาง แต่หลอดโชว์หลอดเดียวหลอดไฟท้ายนะครับ หลอดไฟเบรกไส้ไฟเบรกนะครับมีสองไส้ไฟหรี่กับไฟเบรกนะครับ ก็จะติดนะครับ การปรับตั้ง ที่สวิตช์เขาจะมี สวิตช์เบรกหน้าเนี่ยไม่มีที่ปรับนะครับ สวิตช์เบรกหลังมีเกลียวให้ปรับนะครับก็ตรวจเช็คด้วยนะครับ เบรกจน ประมาณแตะนี้ก็ให้มันติดเลยนะครับ ไม่ใช่เบรกจนจะชนแล้วยังเพิ่งจะติดนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ เป็นวงจรไฟ สัญญาณที่มีไว้เพื่อให้คนข้างหลังมองเห็นว่าอ้าวเบรก ไฟแดงโล่เลยนะครับก็ จะส่งสัญญาณให้คันหลังไม่ต้องมา เกิดอุบัติเหตุนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของคาวาซากิขออนุญาตนะครับ เพื่อแบ่งปัน ของคาวาคาเซ่นะครับท่านอย่างน้อยๆก็เห็นสีสายไฟนะครับ สวิตช์สต็อปเบรกหลัง สายไฟนะครับ แท้ติดรถก็คง เห็นไหมครับ สีน้ำตาล ครับ L นี่น้ำเงินนะครับน้ำตาลกับน้ำเงินนะครับ สีสายไฟนี้ก็อาจจะไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ ก็ไล่ตามหน้างานแล้วกันนะครับบางทีไปเปลี่ยนสต็อปเบรกเทียมมาสีมันก็เปลี่ยนไปนะครับ แต่ main หลักที่ติดรถมามันไม่เปลี่ยนนะครับ อย่างเช่นสีน้ำเงิน BL Blue นี่นะครับ Brown น้ำตาลนะครับ ก็ มันมาจากโรงงาน มันต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับ ก็เคยมีเปลี่ยนยกชุดก็สีมันก็จะเพี้ยนๆไปนะครับ แต่เราก็เอาหลักการนี้ การทำงานของวงจรนะครับไปใช้นะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคาวาซากินะครับ คาวาซากิอินเตอร์ไพรส์ให้มานะครับ ระยองนะครับหลายสิบปี แบ่งปัน ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับสต็อปเบรกหน้า ค้าง ติดค้างเพราะว่ามือเบรก ถ้าเป็น ที่จะเจอมี Honda นะครับโนวา รุ่น หลายๆรุ่นนะครับเวฟ มือเบรกแล้วมัน ไม่กด limit switch กดไม่สุดนะครับ วิธีแก้ไข ผมก็ตัดสายยางสวมเข้าไปที่ขาที่ไปแตะสวิตช์สต็อปเบรกนะครับ มองเข้าไปที่สวิตช์สต็อปเบรกจะเห็นสวิตช์ เล็กๆนะครับโผล่มา ก็ถ้าเราไม่ทำไฟเบรกมันจะติดตลอด เมื่อไฟเบรกติดตลอด นะครับ ปัญหาเกิดนะครับ ถ้าเราไม่ปรับแต่งสต็อปเบรกหลังนี่ มันตึงไปเราก็ไปหย่อนมันมันหย่อนไปเราก็ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ ปัญหาเกิดยังไงนะครับ ปัญหาเกิดก็คือ ไฟฟ้าที่ผลิตขึ้นมา แทนที่จะได้ ชาร์จ ลงแบตเตอรี่ให้มันเต็มอยู่ตลอดเวลากับเอาไปใช้ซะหมดนะครับไฟเบรก แดงตูดแดง ตลอด เส้นทางเลยนะครับใช้ไฟ โดยสิ้นเปลืองนะครับมันมีไส้ไฟหรี่อยู่แล้วนะครับ ยังมีไฟเบรกติดอีกทำให้แบตเตอรี่ เติมไม่เต็มสักทีแล้วก็จะไปโทษ ระบบวงจรอื่นนะครับ ตรวจสอบเปิดกุญแจปุ๊บยังไม่ติดเครื่องนี่ถ้าแบตเตอรี่มีนะครับ ไส้ไฟเบรกต้องไม่ติดตรวจสอบดูด้วยนะครับ แล้วก็ลองเหยียบเบรกดูเหยียบลึกแค่ไหนมันติดเราก็กะปรับ นะครับปรับทั้ง สวิตช์สต็อปเบรกหลังสวิตช์สต็อปเบรกหน้า มันกำแล้วมันไม่ติดนี่เราก็อาจจะใช้น้ำมันครอบจักรวาลฉีดหน่อยนะครับ กัดตะกันหน่อยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ การ service ก็ต้องดูนานๆดูทีมันเจอฝนเจอน้ำนะครับความชื้นก็ทำให้ วงจรขาดไปนะครับหลอดขาดไหมนะครับ หลอดไฟเบรกไม่ค่อยขาดนะครับเพราะว่านานๆใช้ทีไม่ใช่หลอดไฟหรี่นะครับไฟหรี่ใช้ตลอดนะครับทุกวันนี้ขาด ก็เปลี่ยนนะครับ เพื่อความปลอดภัย ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ค่ายอื่นก็เหมือนกันครับวงจรเหมือนกันไม่มีอะไรพิเศษนะครับเปลี่ยน มีแค่สีสายไฟนะครับ ที่แตกต่าง ไม่มีไฟโชว์หน้าปัดนะครับไฟเบรก โชว์ที่หลอดไฟเบรกไส้ไฟเบรกหลอดไฟท้ายอย่างเดียวนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอเป็นแนวทางเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ